สวัสดีครับผม LK Auto นะผมวันนี้รีวิวนะฮะงานติดตั้งนะฮะชุดสายไฟแปลง daylight นะฮะเป็นไฟหรี่เวลากลางคืนนะฮะผมตอนนี้ที่เห็นอยู่นะฮะจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับสำหรับตัว Fortuner MC นะฮะก็จะเป็นเส้นโดดเด่นแบบนี้นะฮะสวยงามนะฮะแต่เวลากลางวันไอแต่เวลากลางคืนนะครับผมเส้นนี้จะหายไปนะฮะเขาจะอยู่เป็นเส้นไฟหรี่ด้านล่างแทนนะฮะทำให้ไฟดูไม่ค่อยสวยนะฮะแต่ตอนนี้เราก็มาเพิ่มชุดสายให้ไฟดูสวยงามขึ้น เปิดไฟหรี่นะครับผม ไฟจะ drop ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเวลากลางคืนนะครับผมทำให้ไม่แสบตาไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับผมเปิดไฟใหญ่ครับ นี่นะครับผม ก็จะสวยงามนะครับติดพร้อมกับไฟหรี่แล้วก็ไฟใหญ่กลางคืนนะครับ เดี๋ยวตัดหมอกอ่านี่ครับติดทุกอย่างเลยนะครับผมข้างล่างจะเป็นไฟเลี้ยวเหมือนเดิม ปิดไฟนะครับปิดไฟทั้งหมดแล้วเปิดไฟเลี้ยวให้หน่อยครับ อ่าเปิดไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้วยนะฮะก็จะทำให้ตัวไฟ daytime ตัวนี้กระพริบพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับผม นี่นะครับสำหรับตัว Fortuner MC หรือ Fortuner Legender นะครับสามารถที่จะเข้ามาติดตั้งได้เลยนะฮะเพิ่มความสวยงามเวลากลางคืนให้กับตัวไฟอย่างลงตัวเลยทีเดียวเปิดไฟหรี่อีกทีนึงนะครับแสงจะ drop ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เวลากลางคืนกำลังดีเลยนะฮะไม่แสบตาเพื่อนร่วมทางนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วกดติดตาม แอล เค ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ